เรามาย้อนรำลึกนึกถึงเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ยังนึกในพระทัยพระองค์ว่า พระธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยเป็นพระธรรมคำสอนที่ยากละเอียดอ่อน ยากต่อบุคคลที่จะเข้าใจได้ยากจะทำยังไงดี แต่อย่างไรก็ตามพระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณท่วมท้น เห็นสัตว์โลกทั้งหลายที่มีความทุกข์ แต่ยังไม่รู้คำว่าทุกข์คืออะไร พอไม่รู้แล้วก็เลยต้องแบกทั้งแบกทั้งอุ้มทั้งหอบทั้งหิ้ว ความทุกข์นั้นนะ หิ้วความทุกข์ไป อุ้มความทุกข์ไปหอบความทุกข์ไป แล้วก็ยังปากก็ร้องว่าทุกข์ยากทุกข์ยากอยู่นั่นแหละแต่ไม่ยอมทิ้งนะ พระองค์ก็เลย ได้อาศัยพระเมตตาเนี่ยพระกรุณาอันยอดเยี่ยมนี้พระองค์ก็จึงได้ประทาน พระธรรมเทศนาโปรด ให้ผู้คนได้เข้าใจได้ศึกษาได้ปฏิบัติธรรมตามพระองค์ จนมีพระธรรมคำสอน ยืนยงคงที่มา 2,600 ปีแล้วมาถึงปัจจุบันนี้ ในเทศกาลเข้าพรรษาในปีนี้เนี่ย ก็อยากจะชักชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเข้าพรรษากันทุกคน นะเข้าพรรษากันทุกคน เข้าที่ไหนที่บ้านเรานั่นแหละไปไหนไม่ได้ก็เข้าที่บ้าน เดี๋ยวนี้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันก็ง่าย ฟังทางซูมก็ได้ฟังทางไลฟ์ก็ได้ อยู่ที่บ้านท่านนั่นแหละต่างกันทุกคนที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ได้เวลาทำวัดสวดมนต์ ก็เปิดรายการ ดูไลฟ์ที่ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเขามีทำเราก็เปิดหนังสือตาม สวดตามนั้นแหละแล้วก็ นั่งสมาธิแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็ข้อสำคัญเราก็ต้องมาฝึกเอาหน้าธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามาใช้มาปฏิบัติให้ได้ดีให้มากที่สุดเท่าที่จะดีได้ แล้วก็ตั้งใจทำให้เป็นบุญเป็นกุศลของเราทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ชวนมาจำพรรษา เราเรียกว่าจำพรรษาในปีนี้ มีดีวิเศษ ด้วยมันเหตุ โรคภัยมันวิกฤต เราจึงรักษาชีวิตด้วยการจำพรรษา ในห้องใครห้องมันบ้านใครบ้านมันปฏิบัติธรรมพรรษานี้ใครไม่ขาดบางฟังเทศตลอด ถ้าวัดใดสถานที่ใดได้ทำหน้าที่ชักชวนโยมเข้าพรรษาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมได้ดีที่สุดก็ได้เป็นได้รับสาระได้รับประโยชน์เกิดขึ้นกับญาติโยม ก็ได้รับรางวัลก็เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นนะ